สวัสดีครับวันนี้ดัมมี่คิดบวกจะมาพูดเรื่องของความรักนะครับถ้าไม่อยากเจ็บปวดในความรักอย่าไปทึกทักว่าชีวิตเขาเป็นของเรานะครับจริงๆแล้วถ้าเราคบกันแล้วก็เรามีความรักให้แก่กันเราต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับให้เกียรติในการใช้ชีวิตของกันและกันนะครับเมื่อไหร่ที่เราคิดว่าชีวิตเขาเป็นของเราเราจะเกิดความครอบครองขึ้นมานะครับเมื่อเกิดความครอบครองแล้วเราก็จะทำให้อีกคนหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกอึดอัดนะครับพอมีความอึดอัดเกิดขึ้นแล้วนะครับโอกาสที่จะมีปัญหาซึ่งกันและกันย่อมที่จะเกิดขึ้นได้นะครับถึงแม้เป็นแฟนกันเป็นคู่รักกันในบางเวลาในบางมุมทุกคนก็อยากมีความอิสระเป็นส่วนตัวเป็นตัวของตัวเองนะครับการครอบครองก็ครอบครองได้ในบางโอกาสบางเวลานะครับเอาแค่เป็นความรู้สึกเก็บไว้ในใจลึกๆก็พอนะครับไม่ต้องแสดงออกมาให้มากนะครับเพราะถ้าเกิดมากเกินไปแล้วอาจจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอึดอัดก็ได้นะครับถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เราผิดหวังเราก็จะเสียใจมากครับสวัสดีครับ